สวัสดีครับ อยู่กับผม BigBook ครบเครื่องเรื่องเชลซีนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 20 กรกฎาคม 2563 ครับ เมื่อคืนนี้เชลซีเก็บชัยชนะเหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบ ที่เรียกว่าพลิกล็อกพอสมควรนะครับ เพราะว่าก่อนเกมนั้นมีผู้สันทัดกรณีหลายคนครับ มองว่า เกมคู่ชิงชนะเลิศฟุตบอลเอมิเรตส์เอฟเอคัพนั้นน่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ จะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ปรากฏว่า พลิกทั้งคู่ครับ ตั้งแต่คืนวัน เสาร์ Arsenal ก็ชนะแมนซิตี้ 2-0 แล้วก็เมื่อคืนนี้ เชลซีก็ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 3-1 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดหลังเกมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนั้นขอความกรุณากดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe ให้กับ Channel YouTube Chelsea Forever นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อรับข่าวสารข้อมูลอย่างครบถ้วนนะครับ เราไปดูเมื่อคืนนี้ครับ แฟรงค์ลัมพาร์ด จัดผู้เล่น line up มาค่อนข้างแปลกตาครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นั้น เชลซีมักจะใช้ระบบ 4-3-3 นะครับในการเล่นในฟุตบอลลีกช่วงหลังๆนะครับ แต่ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ลูกทีมของแฟรงค์ลัมพาร์ดใช้ระบบ 3-4-3 ครับ โดยที่ผู้รักษาประตูเมื่อคืนนี้เป็นวิลลี่กาบาเยโรนะครับ เป็นผู้รักษาประตูตัวสำรองนะครับ ลงก่อนเกป้าอาริซาบาราก้า ส่วน เกมรับ 3 คน วางเซซ่าแอสเปริกุต้านะครับ เป็น อยู่ฝั่งขวานะครับ ร่วมกับครูซูมาและก็อันโตนิโอรูดิเกอร์ ส่วน ฟูลแบ็กสองข้างครับ เป็นลิสเจมแล้วก็ มาร์กอสอลองโซนะครับ แล้วก็ ตรงกลางเนี่ยใช้จอร์จินโญ่คู่กับมาเตโอโควาซิชนะครับ เกมนี้ไม่มีอันโตนิโอ เอ็นโกโรกองเต้นะครับกับ ลอสบาร์คลีย์ที่ไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองนะครับ ส่วนเกมรุก 3 คน ลัมพาร์ดใช้วิลเลียนนะครับที่ช่วงหลังๆนั้นลงสนามอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เมสันเมาส์ วันนี้ได้ลงสนามก่อน รอสไม่ใช่ เป็นคริสเตียนพูลิซิชนะครับและหน้าเป้าก็วางชิรูนะครับ เป็นกองหน้าตัวเป้า ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมาแบบ 3-4-3 เหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่านัดกันมาหรือเปล่านะครับ ก็มีผู้รักษาประตูคือเดวิดเดกียานะครับ แนวรับมีเอริกเบยี่นะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็วิกตอร์ลินเดเลิฟ ส่วนกองกลางครับมีวานบิซาก้านะครับเฟร็ดมาติดวิลเลียมส์ หน้าต่ำเป็นบรูโน่เฟอร์นันส์นะครับ แล้วก็หน้าคู่เนี่ยใช้แดเนียลเจมส์กับมาคัส รัชฟอร์ดนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า ก่อนเกม หลายคนมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหนือกว่าในเรื่องของฟอร์มการเล่นในช่วงระยะหลังๆมานี้นะครับโดยเฉพาะยิ่งหลังจากที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้บรูโน่ เฟอร์นันด์สมาในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานั้นทำให้ฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เปลี่ยนจาก หลังมือเป็นหน้ามือนะครับซึ่ง เกมนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ Chelsea เจอกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด4นัดหลังสุดไม่ชนะนะครับแพ้ 2-0 แพ้ 2-1 แพ้ 4-0 แพ้ 1-1 ซึ่งก็ทำให้ แฟรงค์ แลมพาร์ด ได้รับบทเรียนพอสมควรสำหรับการเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเฉพาะ2เกมที่แฟรงค์ แลมพาร์ดคุมทีม3เกมนะครับก็คือเกมที่ แพ้ 4-0 ตอนต้นฤดูกาลนะครับ แล้วก็แพ้ 2-1 ในเกม Capital League ครับนะครับแล้วก็เกม 2-0 ในฟุตบอลลีกนะครับแสดงว่า2เกมหลังสุดในลีกนั้นไม่ชนะเลย นั้นเกมนี้แลมพาร์ดก็เน้นรัดกลุ่มครับโดยที่ไม่เปิดเกมรุก แรกแบบเต็มๆเหมือนกับ3เกมหลังสุดที่เจอกันนะเพราะว่าสังเกตว่า3เกมแรกที่แพ้แบบหมดรูปเนี่ยก็เพราะว่าแลมพาร์ดเน้น บอลลุกแบบเต็มๆครับแล้วเจอจังหวะสวนกลับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ทำให้ ทีมเสียประตูนั้นเกมนี้แลมพาร์ดวางหมากมาครับเน้นรัดกลุ่ม และก็เน้นจังหวะฉาบฉวย และสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าตลอดทั้งเกมเมื่อคืนนี้นะครับ แลมพาร์ด เน้นลูกทีมว่า ต้องเล่นยังไงก็ได้นะครับไม่ให้เสียประตูเร็ว นะครับ และสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าเมื่อวานนี้เชลซีเล่นอย่างมีระบบและก็มีระเบียบมีวินัย มากๆเลยนะครับโดยเฉพาะเกมรับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเชลซีจะมีปัญหานะครับมีบ่อน้ำมันรั่ว หลายจุดเลยในแผงเกมรับนะครับไม่ว่าจะเป็นคูซูมาเองก็ดีรูดิเกอร์หรือแม้กระทั่งคริสเตียนเซนแต่เมื่อวานปรับมาประมาณ3คนนะครับคือเอสเปริเกต้า ซูมาแล้วก็รูดิเกอร์ สิ่งที่ตามมาก็คือว่า เกมรับค่อนข้างเป็นระเบียบนะครับ วิงแบ็กสองข้างก็ลงมาช่วยเกมรับจอร์จินโญ่กับโควาซิชนะครับ เมื่อคืนนี้ช่วยเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัว กันชนก่อนที่ มาติกกับเฟร็ดจะจ่ายบอลให้กับบรูโน่มาทำเกมนะครับเพราะฉะนั้นถูกตัดออกจากเกมไปเลยนะครับซึ่ง ในช่องนูแมนเนี่ยได้วิเคราะห์มานี่ครับก็คือว่า 3 กองหน้าของเชลซีตัวรุกเนี่ยนะครับไปประกบลินเดเลิฟแม็กควาย เอริกเบยี่ นะครับ การตรงกลางเนี่ยเจมส์ก็ไปประกบวิลเลียมส์นะครับอลองโซกับวานบิซาก้า จอร์จินโญ่ กับมาติกนะครับโควาซิชกับเฟร็ด แล้วก็3เกมรับของเชลซีก็ประกบแอสเตรกาเนี่ยประกบกับแรชฟอร์ดนะครับบรูโน่ เฟอร์นันด์เนี่ยเจอกับซูม่าและก็รูดิเกอร์ ดวลกับเจมส์ก็ทำให้เกมรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยในครึ่งแรกเนี่ยกระดิกไม่ออกครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดจุดเปลี่ยนของเกมก็น่าจะอยู่ที่จังหวะที่แม็กควายเนี่ยไปปะทะกับเอริกเบยี่ กองหลังเพื่อนร่วมทีมนะครับเจ็บแล้วก็เล่นต่อไม่ไหว จนทำให้โอเลกุนาโซชาเนี่ยนะครับเปลี่ยนตัวโดยที่เอาเอริกเบยี่ออกแล้วก็ส่ง มาเชียลเนี่ยลงมานะครับก็ปรับหมาก จาก 3-4-3 ก็เป็น 4-3-3 นะครับ แต่ สิ่งที่ ผิดพลาดก็คือ เป็นสิ่งที่ผิดพลาดและเป็นจุดเปลี่ยนของเกมอย่างจริงๆก็คือในช่วงท้ายของครึ่งแรกนะครับจังหวะที่ วิลเลียนเนี่ย แทงทะลุให้กับเซซ่า เอสปริโกตาที่แลบ overlap นะครับขึ้นไปทางด้านขวาแล้วตกเข้ามาให้กับโอลิเวชิรูนะครับ กระแทกบอลเข้าไปใน Chelsea นำ 1-0 และนั่นเป็นช่วงเวลาในช่วงทดเจ็บของครึ่งแรก ทำให้ Chelsea ได้เปรียบ พอสมควรนะครับเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะมากเพราะว่าเมื่อ Chelsea ได้ประตูในช่วงท้ายเนี่ยครึ่งหลังเนี่ย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเปลี่ยนแท็กติกนะเปลี่ยนแผนหลายๆอย่างเลยนะครับ ครึ่งหลัง โอเลกุนาโซชาเนี่ย ปรับหมากมาพอสมควรแต่สิ่งที่ เสียหายมากกว่านั้นคือจังหวะผิดพลาดของ วิลเลียมส์นะครับที่พยายามจะ cross บอลเข้ามาตรงกลางสนามแต่โดน เมสันเมาส์นะครับโฉบแล้วก็ยิงผ่านตัวเดวิดเดเกียเข้าไปนะครับ Chelsea นำ 2-0 เกม ของ Chelsea เล่นง่ายขึ้น อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับหลังจากที่ได้ประตูที่2เพราะว่า ปิดแท็กติกปิดเกมรุกของยูไนเต็ด และมาได้ประตูที่3จากจังหวะที่เมสันเมาส์แทงทะลุให้กับ มาร์คอส อลองโซที่ วันนี้เนี่ย ทั้งรุกและรับอลองโซ มีบทบาทสำคัญนะครับ เปิดเข้าไปให้กับอันโตรูดิเกอร์ดวลกับ แฮร์รี่แม็กควายแล้วกลายเป็นแม็กควายที่สกัดบอลพลาดเข้าประตูตัวเองนะครับ Chelsea นำ 3-0 ในนาทีที่ 74 แต่แมนยูมาได้ประตูตีไข่แตกนะครับนาทีที่ 85 จากบรูโน่ เฟอร์นันด์สจากจุดโทษ เมื่อ คอร์ลฮัสสันโอดอยตัวสำรองนะครับลงมาแล้วก็ไปสกัดบอลพลาดนะครับไปเตะเอาอองโตนี่มาเชลแล้วก็ผู้ตัดสิน ไมค์จีนชี้เป็นจุดโทษแล้วก็ไล่มาเป็น 3-1 แต่ก็จบเกมก็ทำได้แค่นี้นะครับ Chelsea ชนะ 3-1 เรามาเจาะประเด็น หลายๆประเด็นในเกมนั้นเมื่อคืนนี้ครับสิ่งแรกที่ต้องบอกว่าต้องชมเชยคือแท็กติกของแฟรงค์ ลัมพาร์ดครับ หลังจากพลาดแล้วพลาดอีก 2-3 นัด เกมนี้ เราเห็นสิ่งที่แฟรงค์ ลัมพาร์ดได้ปรับนั่นคือแท็กติก 3-4-3 เป็นแท็กติกที่เอื้อ อำนวยเอื้อประโยชน์ให้กับ Chelsea พอสมควรเพราะว่ามีนักเตะหลายๆคนในยุคของอันโตนิโอ คอนเต้ไม่ว่าจะเป็นมาร์คอส อลองโซนะครับเซซ่า เอสปิเกตา หรือแม้กระทั่งวิลเลียนนะครับ เข้าใจแผนนี้เป็นอย่างดีนะครับและเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่มาร์คอส อลองโซเล่นได้ เกินมาตรฐานนะครับอลองโซเนี่ยเหมาะกับแท็กติกนี้นะครับ อย่างมากๆเพราะว่าถึงแม้ว่าอลองโซจะ ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นฟูลแบ็กแต่ คุณลักษณะหรือว่าเอกลักษณ์ของเขาจริงๆเนี่ยคือการเล่นเกมรุกเติมเกมเข้าไปข้างหน้าแล้วก็พาสบอลเข้าไปตรงกลางหรือแม้กระทั่งการลุ้นยิงประตูนะครับวันนี้อลองโซทำได้ แล้วก็ทำให้จังหวะขึ้นเกมของ แอรอนวานบิซาก้าเนี่ยไม่ถนัดนะครับ นี่คือจุดแรกจุดที่2คือเกมรับอย่างที่บอกครับว่าช่วงหลังๆ Chelsea เสียประตูบ่อยมากสำหรับการเล่นเกมรับคริสเตียนเซนเอยลูริเกอร์เอยซูมาเอยหลายครั้งพลาดบ่อยนะครับแต่เมื่อคืนนี้พลาดน้อยมากนะครับ เราเห็นความสมดุลในเกมรับของ Chelsea ความ balance นะครับ การลงมาช่วยเหลือเกมรับไม่ว่าจะเป็นเซซ่าเอสเปเกตาเองซูมาหรือลูริเกอร์หรือแม้กระทั่งวิงแบ็กสองข้างไม่ว่าจะเป็นเจมส์หรืออลองโซนะครับทำให้เกมรุกของยูไนเต็ดนั้น ไปไม่ถึงโซนสุดท้าย โซนอันตรายนะครับ แล้วก็กาเบโรเนี่ยเมื่อวานเซฟน้อยมากครับไม่มีโอกาสได้จังหวะสำคัญอันตรายเนี่ยไม่ค่อยมีเลยนะครับอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือจังหวะของโควาซิชและจอร์จินโญ่เมื่อคืนนี้แฟรงค์ลัมพาร์ดให้โควาซิชกับจอร์จินโญ่ลงสนามคู่กัน แน่นอนครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจอร์จินโญ่อาจจะถูกวิจารณ์ในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับหลังจากกลับมาจากโควิด เมื่อแท็กติกลัมพาร์ดเปลี่ยนจาก 4-3-3 4-2-3-1 มาเป็น 4-3-3 แล้ว ลัมพาร์ดเลือกกองเต้ก่อนจอร์จินโญ่ ทำให้ฟอร์มจอร์จินโญ่นั้นแกว่งไปพอสมควรนะแต่เมื่อคืนนี้จอร์จินโญ่เล่นได้อย่างดีนะครับไม่มีข้อผิดพลาดยังเป็น นักเตะที่ สร้าง impact ให้กับทีมพอสมควรโดยเฉพาะอย่างยิ่งการจ่ายบอล การ sweep บอลไปมาซ้ายขวา ทิศทางบอล direction ต่างๆจอร์จินโญ่ ถือว่ามีอิทธิพลพอสมควรสำหรับกองกลางในกองกลางของ Chelsea ส่วนโควาซิชแน่นอนครับว่าจุดอ่อนของโควาซิชคือการยิงประตูแต่สิ่งที่สามารถเติมเต็มให้กับมาเตโอโควาซิชก็คือการ ลูกขยันลูกจังหวะที่ มีการ pressing สูงๆโควาซิชจะเป็นนักเตะที่ แก้เกม pressing ได้อย่างดีเลยนะครับสังเกตได้จากเมื่อคืนนี้นะครับ มาเตโอโควาซิช มีโอกาส ตัดบอล ก่อนที่ จะไปถึงเกมรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือตัดบอลตั้งแต่ตรงกลางแล้วนะครับทำให้การเชื่อมบอลจังหวะเชื่อมบอลรับส่งบอลเนี่ยมีปัญหานะครับนี่คือสิ่งที่โควาซิชทำได้ในเมื่อคืนนี้นะครับจังหวะ tackle เมื่อวานนี้ 100% เลยนะครับสำหรับมาโตโควาซิชจังหวะดวลลูกกลางอากาศเมื่อวานนี้ทำได้ แบบ 100% มีพลาดเล็กน้อยสำหรับมาเตโอโคสิตตอนที่พาบอลขึ้นไปข้างหน้าแล้วก็ไปเสียบอลนะครับแต่ก็ไม่ได้เสียหายมากนักนะครับ แล้วก็ สำหรับฟุตบอลลอนดอนเนี่ยให้โคสิตเป็น Man of the Match เลยนะครับ อีกคนหนึ่งที่ต้องพูดถึงก็คือเมสันเมาส์ครับประตูที่2เนี่ยทำให้เกมของ Chelsea เล่นง่ายขึ้นนะครับ เมสันเมาส์เนี่ยถึงแม้ว่าจะ อายุยังน้อยนะครับเป็น young blood ของทีมแล้วฤดูกาลนี้ก็เป็นฤดูกาลแรกที่เมสันเมาส์ลงเล่นให้กับ Chelsea นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่สามารถทดแทนเมสันในเรื่องของ ประสบการณ์ก็คือความขยัน นะครับความมุ่งมั่นของเมสันเมาส์ทำให้ มาเติมเต็มในสิ่งที่ยังขาดหายอยู่ นะครับแล้วเมื่อคืนนี้ เมสันเมาส์ก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้เกมรับของแมนยูนั้นกระสับกระส่ายนะครับ จะเติมเกมก็เติมไม่ได้เพราะว่ามีเมสันเมาส์อยู่นะครับ และเมื่อวานนี้ก็เล่นงานเกมรับของยูไนเต็ดได้พอสมควรนะครับโดยเฉพาะยิ่งจังหวะยิงประตู แล้วก็จังหวะที่จ่ายพาสบอลให้กับอลองโซนะครับ แล้วมีจังหวะหนึ่งที่ ล็อกหลบกองหลังของแมนยูแล้วก็เปิดบอลเข้าไปจังหวะนั้นก็ เมสันเมาส์ทำได้ดีนะครับอีกคนหนึ่งคือวิลเลียนนะครับเมื่อคืนวิลเลียนนี้ต้องบอกว่าในนักเตะวัย31 ปี ต้องยอมรับว่าวิลเลียนนั้นมีบทบาทสำคัญนะครับสำหรับ เกมรุก ของเชลซีนะครับ สามารถพยุงรุ่นน้องสามารถ โชว์ศักยภาพของตัวเอง ในวัย 31 ปีนั้นได้อย่าง สุดยอดนะครับ จังหวะดึงบอลแล้วก็จ่ายบอลให้กับเซซ่า เอสเปริกาเปิดเข้าไปนั้นก็วิลเลียนมีส่วนสำคัญสำหรับประตูนี้ เหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้นั้นจะไม่มีคริสเตียนพูลิซิชนะครับแต่ว่า โดยรวมเกมรุกของ Chelsea ยังถือว่าทำกันได้ดีนะครับมีความ balance ทั้งเกมรุกและเกมรับ และอีกคนหนึ่งครับก็คือโอลิเวียชิรูครับกองหน้าประสบการณ์สูงนี่คือสิ่งที่ ชิรูมีแต่แทมมี่อับราฮัมไม่มีนะครับ และนี่คือเหตุผลว่าทำไม แฟรงค์ลัมพาร์ดจึงหยิบยื่นโอกาสนี้ให้กับชิรูก่อนอับราฮัม เพราะว่าหลายๆเกมเราคงเห็นครับว่าชิรูนั้นมีส่วนสำคัญกับการได้ประตูโดยเฉพาะยิ่งเกมเมื่อคืนนี้นะครับจังหวะดวล1ต่อ1กับ กองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเฉพาะยิ่ง จังหวะดวลกับแฮร์รี่แม็กควาย ถ้าเรายังจำกันได้นะครับสมัยที่ Chelsea ยังมีดิเย่ ดร็อกบาอยู่เนี่ยเรามักจะเห็น จังหวะการ tackle ระหว่างกองหลังกับกองหน้าในลักษณะแบบนี้บ่อยๆนะครับ และเมื่อคืนนี้เราก็เห็นช็อตแบบนี้อยู่หลายจังหวะเลยนะครับจังหวะที่ชิรูดวล1ต่อ1แย่งบอลกับกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และก็ชิรูก็ทำได้ดีมากนะครับ ถึงแม้ว่า จะยิงประตูไม่ได้มากนักแต่ ประสบการณ์ของเขาทำให้เกมรุกของ Chelsea สามารถเก็บบอลได้ครองบอลได้และก็สามารถส่งบอลให้เพื่อน ไปทำประตูได้นี่คือ สิ่งที่ชิรูมีแต่อับราฮัมไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดฤดูกาลหน้า ถ้าแทมมี่อับราฮัมหวังจะขึ้นมาแย่งตำแหน่งกับชิรูสิ่งหนึ่งที่ อับราฮัมต้องทำคือต้องเรียนรู้จากชิรูนะครับจังหวะเก็บบอล จังหวะ เก๋าเกมต้องมีมากกว่านี้นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ แท็กติกอาจจะเหมือนกันในช่วงครึ่งแรกแต่ผลที่ได้รับแตกต่างกันนะครับต้องชมแฟรงค์ลัมพาร์ดที่แก้เกมมาดี และสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ลัมพาร์ดเคยให้สัมภาษณ์หลังจากจบเกมที่แพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแบบขาดลอย 3-0 นะครับเขาบอกว่ายังไงเขาจะไม่ลืมเกมนั้น และเมื่อคืนนี้ ส่วนหนึ่งของแท็กติกนะครับ ลัมพาร์ด ก็มีส่วนผสมของคริสไวเดอร์ มาอยู่ในแท็กติกนี้ด้วยนะครับจังหวะ เกมรุกเกมรับจังหวะ overlap ต่างๆ ถือว่าแลมพาร์ดเรียนรู้จากความผิดพลาดจากเกมก่อนๆแล้วก็นำมาปรับใช้ในเกมนัดนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับนี่คือ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่ Chelsea เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 3-1 และผ่านเข้ารอบไปชิงชนะเลิศกับ Arsenal ที่เวมบลีย์ในวันที่ 1 สิงหาคมนะครับ นี่เป็นครั้งที่ 5 สำหรับชิลูถ้าเกิดว่าเก็บชัยชนะในนัดชิงชนะเลิศได้นะครับ คู่ระหว่าง Arsenal กับ Chelsea เนี่ยเพิ่งเจอกันไปเมื่อ ฟุตบอลถ้วยนะครับเมื่อสิ้นฤดูกาลก่อนในเกมยูโรปาลีกนะครับก็ปรากฏว่า Chelsea ชนะไป ทำให้ เกมคู่นี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ต่าง วาระต่างถ้วยนะครับต่างสถานที่ แต่ว่าเป็นการเจอกันระหว่างผู้จัดการทีมวัยหนุ่ม2คนนะครับก็คือมิเกลอาร์เตต้ากับแฟรงค์แลมพาร์ดก็ต้องมาเชียร์กันครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย FA ครับ จะตกเป็นของใครนะครับในฤดูกาลนี้ อีกสิ่งหนึ่งครับ Chelsea ได้ข่าวดีก่อนเริ่มเกมเมื่อวานนี้ก็คือว่าเลสเตอร์ซิตี้นะครับแพ้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป 3-0 ทำให้ Chelsea ยังคงอยู่ที่3นะครับแล้วก็แข่งน้อยกว่า1นัดนั่นหมายความว่าในกลางสัปดาห์คือวันพุธนะ Chelsea จะมีเกมไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ ถ้า Chelsea เก็บ3แต้มได้ก็จะการันตีอันดับที่3นะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า Chelsea ต้องมีสมาธิ นะครับ เหมือนกับเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและผมเชื่อว่าหลายๆเกมที่ Chelsea เจอกับทีมใหญ่ๆไม่ว่าจะเจอกับแมนซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับแฟรงค์ลัมพาร์ด มักจะถนัดกับเกมแบบนี้พอสมควรซึ่งถ้าเทียบกับเจอกับทีมเล็กๆอย่างเวสต์แฮมอย่าง เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ สำหรับแฟน Chelsea ก็เชียร์กันไปนะครับสำหรับวันพุธนี้เป็นอีกหนึ่งนัดที่ Chelsea ต้องการ 3 คะแนน เพื่อที่จะไม่ต้องไปลุ้นจนถึงนัดสุดท้ายนะครับ นี่คือ BigBook ครบเครื่องเรื่อง Chelsea นะครับก่อนจากไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเราจะกลับมาเชียร์ Chelsea ไปด้วยกันนะครับกับ Chelsea Football Forever นะครับวันนี้สวัสดีครับ